น่าจะได้ไขมุมนะโอเค ออกมา เรียบร้อย โอ้โห เร็วชิบหาย ชิบหายผมคุมไม่อยู่ อ๋อแค่นี้ก็ โอ้เดี๋ยวโอเค โอ้โหไวมาก ไวมากๆไวแบบไวจัด ยิ่งกับโผ จะเล่นอย่างนี้ไม่ได้ ออกฝั่งนี้ ไวนะเพื่อน โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับ The Blight อีกแล้วเนาะกับเซต speed แบบ 300% เลย โดยเริ่มจาก add-on ก่อนละกัน add-on ก็จะมีอีกาโลกไม้กับหนูโลกไม้อะโดย add-on ทั้ง2อันเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการพุ่งทุกครั้งที่เรากดพุ่งเนาะสีเขียวก็จะเพิ่ม 6% สีเหลืองก็ 4% ก็หมายความว่าทุกครั้งที่เรากดเซต skill พุ่งอะ จะเพิ่มให้ 10% ทุกครั้งที่กดพุ่งเลยนะสมมติว่าถ้ากดพุ่งติดกัน4ครั้งก็จะเพิ่ม 40% เลยอะ ฟังดูแค่ add-on ก็ไวแล้วใช่ไหมถ้าเกิดเราเอามารวมกับ perk ขายมุมอีกอะถ้าเกิดเรามีโทเค็นของ perk เนี่ยได้ครบอะมันก็จะไวแบบที่เห็นใน intro เมื่อกี้แหละ คือมันไวจนคุมแทบไม่อยู่เลย <laughs> ถ้าเกิดไม่ได้ใช้อะนะ โอเคส่วน perk ที่เหลือก็จะมีตามเนี่ยมี Hex Rune กับเสียงประสานที่เอามาถ่วงเกมแล้วก็ perk สุดท้ายเนี่ยจะเป็นความเกรี้ยวกราดของจาราโกะที่จะมาเปิดกรอบเมื่อเวลามีคนดึงเพื่อนลงจากตะขอสีขาวอะ เป็นเวลา7วินะ perk ที่ดีมากผมโคตรชอบเลยเอามาอ่านเกมหรือแบบเปิดกรอบได้คมๆเลยโอเคก็ตามนั้นนะเดี๋ยวเราก็ดูในเกมดีกว่า Let's go ดู หมาด่านละเล่าเซอร์ล็อกมาด้วยเนี่ยบวกกับล็อกหลุมที่บ้านใหญ่ โอเคปรับ GPI ก่อนตอนนี้ผมปรับเป็น 8,000 ได้ไงเห็นล่างจอปะ เดี๋ยวผมเป็นตัวลอยเนี่ย นายเกิดฝั่งนี้ หามา เจ ไม่เจอใครอย่างนั้น โอ้โหนี่วิ่งมา เครื่องไกลเลยเนี่ยมีคนขึ้นมาใหญ่ นี่ไง2คนเลย ผมขอขึ้นบ้านใหญ่ก่อน คือบ้านใหญ่เนี่ยเป็นจุดที่เซอร์เขาอยากวนที่สุดละ อยากเล่นอยากปั่นมานั้น ถ้าเกิดเขาปั่น บ้านใหญ่ได้อะเขาก็ง่ายแล้วเขาจะลากขึ้นบ้านใหญ่อย่างเดียว เธอเป็นจุดจุดเด็กที่โคตรจะอันตราย โอเคลงล่างแล้ว ไหนเอ่ย โอเคเหมือนจะวนอยู่ ใครไม่ขายมุมนะเป็น น้องเฟิงหมินนะ โอเค ก็ไล่คนก่อนแล้วกัน ยังไม่รีบอะ ล้มเลย ใครเขาวนกัน เครื่องติดเครื่องหนึ่งแน่ปิ้ง มีเชอริว กำลัง เดินเดินอยู่ใกล้ๆไม่ปั่นไฟกันเหรอ โอเคไปใกล้ไกลนะ เดี๋ยวนั่นระเบิด2รอบติด อ้าวลอยหายตรงนี้ ได้อยู่นี่โอเคต้นไม้อันนี้อันนึงสวย อันแน่แอบตรงมุมเฉยเลย ตอนแรกผมนึกว่าเขาเข้าตู้กันน่ะมีคนแคสโทเทมผมใครช่วยเอ่ยเป็นเฟิงหมินมาหาคนนี้ดีกว่าเก็บขายมุมด้วยคนนี้ปะ ไม่ใช่ดิเมก โอ้โหนี่ไงพุ่งมา ไม่ทันอ่ะโอเคช่างมันนะไม่เป็นไร ได้แค่นี้ก็แค่นี้ โอ้โหลงมาเลยใครก็วนกัน หน้าต่างข้างหลังสวย ลุงนี่น่าจับหลังนะ ไม่เป็นไรอะแค่นี้ก็เท่ละ ลุงนี่น่าไปหา ไอ้นะเฟิงหมินก่อน <laughs> จะได้เล่นแบบขายมุมด้วยเดี๋ยวโอ้ไม่ได้ คนนี้ปั่น ได้นิดนึง นี่ไงเจอขายมุมแล้วสวยถอยมาปิ้งสวย โอเคที่เหลือแล้วก็ พุ่งใส่เลย ไหนเลย เก็บขายมุมหน่อย อีกสักสแต็กหนึ่ง สวยถอยมา โอเค2โทเค็นพอเนาะ แค่นี้น่าจะเกินพอแล้ว <laughs> แค่นี้ก็ไวมากนะ ยังไม่ลอง3เลยมันจะไวแค่ไหนอะ โอเค เฮ้ยมุมนี่มันดีจริงๆเลย โอ้โหบนกล่องลุงย่ายชวนอีกรอบนึง เฮ้ย หลอกไฟมา หลอกอีกรอบนึง ชีวะ โอเค โอเคแขวนทุกเดิมแหละ ไม่รู้ว่า เฟิงหมินไปไหนด้วย รู้สึกตี้นี้เขาไม่ค่อยครบกันเลยอ่ะเขาคานอย่างเดียวเลยน่าจะใส่อันนั้นมาปะ ค่าเร็วของนักสืบแถบมา เอาบดดี โอเค โดนได้ไงไม่รู้เมื่อกี้แบบพุ่งส่งเลยนะโอ้โหนี่จะติดแล้วนิดเดียวเองอ่ะ โอ้โหนั่นลูกเอง ลูกเองดึงเพื่อนปะ บดดี ไม่ทันหรอก โอ้โหขวด เดี๋ยวนะมันเมื่อกี้ตัวเขาแบบกระตุกนิดนึงด้วยนะ หน้าต่างไหม ไม่มีชนหน่อยอะไรก็ได้ โอ้ยโหสะบัดโดนขาไม้ดังปุ้ง ได้ยินว่าเมื่อกี้ <laughs> ขออภัยอะสะบัดเยอะเกิน โดดผิดลายเราเนี่ย ถ้าเกิดเมื่อกี้เขาสวิงให้แบบกว้างหน่อยอ่ะเขาโดดทันนะเมื่อกี้ เหมือนนั่งฮิวมันอยู่ โอเค แล้วใช้ไข่มุนรอบเดียวเอง ผมหาข้อเด็ดไม่ใช่ข้อเด็ดสิหาพวกบิดไม่เจอ ไหนก็ไม่รู้นี่ไงโอ้โหปั่นในเครื่องนี้ใครโดดออกมาเอ่ยนี่ไงพวกหมีอยู่นี่ โอเคตีไปเนาะ ถอยมาปิ้ง สวย มันจะเข้าบ้านเล็ก เอาไหมเลยโอ้โหนั้นเจ็บอยู่เอาคนนี้แหละมา เอาคนนี้แหละ คือเขาจะกรีดเครื่องไปแล้วนี่ไงมันอยู่นี่ ไอ้มุม จริงกดตีจบแล้วเนี่ยโอเคถอยมากัน ถอยมา โอเคสวย ขอสักอันนึง คือยังอยากเล่นอยู่อะเดี๋ยวไม่ได้ใช้ perk เอามาเดี๋ยวแบบไม่คุ้ม เดี๋ยววิ่งกลับมาทำไมเนี่ยเอ้า เสียไข่บุฟฟี่แหละ เดี๋ยวตัวผมนั่นไม่ได้ ผมว่ามาตี้สี่แน่เล่นอย่างเงี้ยเล่นแบบโคตรจะ family กันเลย เฮ้ยฉีกคนที่เขารู้ผมจะเล่นแบบสเต็ปหน้าไหล โอเคเหมือนดึงเพื่อนอยู่ผมกลับเลยนะ เรายังมีหมูกรอบอยู่ฮะ เดี๋ยว ไม่ชนสักอย่าง หายมุม โอ้โหได้ไข่ไว้เนี่ย ไข่มุมไม่ยอมเด้งกันเลย โอเคไม่เป็นไรเหมือนเข้ามาติดเล่นกันแล้วอ่ะไม่ค่อยมีใครปั่นไฟกันนะตอนนี้เท่าที่รู้สึกอ่ะ โอเคถือว่าสนุกเราแล้วกันเอาใครวะเนี่ยเดี๋ยวชนเลยดิเอ๋ ถึงว่าจะไม่ชนแต่ละ โอ้โหลงไม้เลย เหมือนเขาจะเริ่มกลัวกันแล้วนี่ไงเฟิงหมินหายมุม ขอหน่อย ขอใช้ดิเถอะไม่ได้ใช้เลย โอเคถอยมา ถอยมา สวย ออกด้านหลังผมปล่อยเขาช่วยกันเลยนะผมไม่สนละ เสียงอยู่นี่โอเค ดังหน่อย หน่อยสวยถอยมา โอเค2โทเค็นละผมขอแค่โทเค็นเดียวอะก็จะสนุกละ ลมไม้ โอเคสวย ฉีกไปเลยเพื่อน น่าจะได้ไข่มุมนะโอเค ออกมา เรียบร้อย โอ้โห เร็วชิบหาย ชิบหายผมคุมไม่อยู่ โคตรปั่นชิบหายเลย นี่มันเร็วยิ่งกว่าโปรอีกอะ โอ้ไปไหนแล้ววะเนี่ย วิ่งยาวเลยคนนี้ หมา เรายังมี hack speed อยู่นะ เดี๋ยวผมคุมไม่อยู่ ผมคุมโอเคผมไม่ไล่ละไอ้ที่แคบอย่างเงี้ย นี่ไงไอ้มุมพอดีถอยมาถอยมาสวย หมาเพื่อจับหลังมาเคสวย ไม่เสียขายมุมด้วยฮะให้เครื่องระเบิดรอบนึง โอ้โหเฟิงหมินคนที่เกินไปปะเนี่ย เดี๋ยวมันหลุด อ๋อจะมาเล่นอย่างเดียวโอเคเราได้เฟิงหมินอีกคนหนึ่งอะ ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไร คนนี้เกินไปอะ คือติดเล่นมากเลยอะเนี่ย เล่นเหมือนใครก็ไม่รู้ มาผมว่าแค่โทเค็นเดียวน่าจะไวพอนะ เดี๋ยวไหลปะ อยู่ในนี้ โอเคไม่ทัน ไวเกินแล้วคุมไม่อยู่ โอเคโดนปลายมีดไปก่อน <laughs> ก็สนุกจัดเลย คือผมไม่รู้มันใช้กับไบได้อะ เพิ่งมารู้เอาว่าตอนเนี้ย มาไอ้ตายแล้วไปไล่ เฟิงหมินใหม่ เฟิงหมินหาย โอเคไล่คนนี้ก็ได้วะ คนนี้ใครเอ่ย เหมือนจะเป็นเคสนะ เอ้าเราต่างจุกเด็กอะ มาสามคนเอาโดนห้องวี <laughs> เหมือนไม่อยากเล่นแล้ววะอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคแขวนไป นี่คนนี้จะตายแล้วก็ว่าไม่ปกป้องเลย ตีสี่ปะเนี่ยเหมือนจะเป็นตีเวียดนามนะ คืออ้าวไม่ชน คือเขาเล่นกันแบบ โคตร family จัดเลยอะ มาไปหาเฟิงหมินกันดีกว่า อยู่ไหนก็ไม่รู้อันนี้ไงคนนี้โอ้โหปัดได้โคตรเยอะ โอเคโดนปลายมีด จริงๆเมื่อกี้มันไม่โดนเลยสับนะไม่ได้อยู่ที่จอด้วย เฟิงหมินหาไม่เจอแล้วโอเคช่างมัน ชนหน่อย ขึ้นบนโอ้โห ไม่ได้ละ โดดล่างยัง ไอ้โดดล่างยังก็ไม่โดดแล้วนะเมื่อกี้ คนนี้ตายยังเอ่ยจำไม่ได้อะ หลอกไปมาโอ้ยโหตีไม่โดนได้ไงเนี่ย ลงมาได้ปะสวย เดี๋ยวนะ72ออกอะ เล่นเมาส์เร็วกันแล้วหลอน <laughs> เล่นเมาส์เร็วเยอะแล้วหลอน โอเคผมแขวนเลยผมพอละ ตายก็ตายฮะขี้เกียจหาละ คือ เล่นนานๆแล้วเวียนหัวหายเลยตัวเนี้ยแล้วยิ่งไปเล่นกับขายมุมอีกหืม เหมือนล็อกหลุมบ้านใหญ่ที่ไปด่วนเลยหน้ากลางบ้านนะด้านหลังโอ้โห นึกว่าหน้าบ้านโอเคประตูด่านนี้โอ้โหไม่ได้ใกล้เลยอีกอันนึงอยู่ซอยคาร์บอย อันนึงอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ไงกำลังเปิดอยู่ ใจอยู่น้องเบา ใจอยู่น้องเบา โอเคขามุมมาเก็บปิ้ง สวย <laughs> ผมขอเล่นตอนจบได้ไหม ไปไหนก็ไปไหนละ เพลงดังหน่อย เขาเปิดเกือบติดแหละ ถอยมา ถอยมา ไม่ยอมดังทีเนี่ย โอเค ออกด้านหลัง อยู่ด้านไหนออกฝั่งนี้ มาสองคนที่น่าจะเกินพอแล้ว แค่นี้ก็ไหวไปแล้ว <laughs> มันไปจนผมคุมไม่อยู่อะ ไวมากๆโอเคโคตรสนุกจัดแล้วตอนนี้ เฮ้เพื่อนโหแต้มดันด้วย GG เวเว โอ้โหด่าน โอเครังนกแท้มาผมปรับ DPI ละ โอเคตอนนี้ปรับเป็น 8,000 นะเหมือนเดิมเหมือนเด็กเลขไม่เด้งด้วยนะเหมือนแค่ 6,000 เอง เห็นแนนซี่ โอเค โดนไปก่อนเฮ้ยขายมุมถอยมา เจอขายมุมคนแรกก็โอเคละ จะขึ้นบนไหมหรือเข้าจุกเด็ก ไอ้เข้าจุกเด็กด้วย น่าต้องพังก่อนปะ ไม่อย่าพึ่งเลย ขอเก็บขายมุมก่อน ขออีกสักโทเค็นหนึ่งโอเคสวยพอละ โอเคแค่นี้ก็เร็วแรงทะลุมิตินะ เดี๋ยว โอ้โหโดนเลยก็ไม่รู้โอเคน่าจะต้องพังจุกเด็กอะ ติดคือต้นไม้เฉย หมาโทเค็นเดียวก็ไวเหมือนกันนะมา เมื่อกี้เหมือนเขาเห็นโทเทมไฟผมปะเหมือนยังไม่เห็นนะ เข้าไม้เดี๋ยวเข้าบ้าน โอ้โหตายยาก มีแต่คนเซนส์ดี ข้างบนมีไม้ไหมฝั่งนี้ถ้ามีนี่ผม โดนจุกยาวเลยเนี่ย โอเคห้องวีอยู่นี่ด้วย ถ้าเกิดตะขอยนะอยู่ใกล้ผมจะลากไปนะแต่ถ้าเกิด ไม่อยู่ใกล้ผมลากลงห้องวีเลยเจ๊ดูหน่อยอ่ะอยู่ใกล้แค่นี้พอได้อยู่เฮ้ยมีข้างบนด้วยโอ้โหรู้งี้ลากขึ้นบน คุมโซนง่ายเลยนะเกิดลากขึ้นบนอ่ะเอาจริงๆผมไม่ควรแขวนฝั่งนี้นะเพราะมันมีโทเทมไฟอยู่ใกล้อ่ะ ไม่งั้นคือเขากลับมาถอนแน่เนี่ยแบบโคตรเด็ดเลย หาคนก่อน เรียบร้อยคนอยู่ใกล้ เอา เป็น น้องจิวเดินติดเก้าอี้ด้วยเมื่อกี้ หมา วนหรือฉีกโอเคฉีก ลงไม้ไหมเดี๋ยววิ่งไปแปลก คิดเองปะ แปลกๆนะ แปลกๆนะคนนี้ โอเค โอเคไม่น่าแปลกแต่ชื่อจีเนี่ยผมไม่ไว้ใจเท่าไหร่เลย คือเมื่อกี้ผมเงียบคือผมนั่งดูเลยไหวปะวะไหวปะวะ <laughs> โดนไปกำลังโดนถอนปะน่ะ ไม่มันจะยังไม่โดนถอน ร้อยมีคนไปปั่น แนนซี่ปะน่ะ เดี๋ยวไม่ชนไม่ชนเลยทั้งนั้น ชนหน่อย ชนเลยก็ได้โอ้โหไม่ชน คือด่านเนี่ยผมยังไม่ชินอ่ะ แนนซี่เอ่ยแนนซี่ไม่เอ่ย ไม่ใช่เป็นยูจีน มาผมซ้ำเลยคนนี้ตายยากจับได้ตายยาก โอเคเอ้ยมีแนนซี่อยู่ใกล้โอเคขอเก็บขายมุมก่อน จริงๆเราควรแขวนนะเดี๋ยวนี่คอเด็ดหรือเปล่าเนี่ยน่าจะคอเด็ดอะ <laughs> เป็นคอเด็ดเฉยเลย มาไหนกันไหนไล่ต่อดีป่ะเอาจริงๆเราแขวนแนนไม่ใช่แนนซี่ดิยูจีนให้จบไปเลยก็ได้นะ เหมือนเขา วิ่งออกฝั่งนี้ หน้าต่างไหม โอ้โหว่าจะหน้าต่างผมเดาผิดโอ้โหถ้าเดินตีนะจบไปแล้วเนี่ยโอเคช่างมันนะ คิดฟุ้งซ่านไปเลย มายูจิน เรานอนนานละจริงเราควรแขวนนายแต่แรกกันนะไอ้ขายมุมโอเคเก็บหน่อยได้โทเค็นนึงก็ยังดี เก็บปิ้งสวยได้โทเค็นฟรี1โทเค็นน่ะ ระเบิดมาไอ้เป็นเครื่อง ไกลแนนซี่ไหนเอ่ย เอ้าลอยหายไปไหนวะเนี่ย ลอยหายไปขนาดนั้นเลยอะ โอเคไปหาคนก่อนเหมือนปั่นมาเล็กด้วยนะ แต่ว่าแนนซี่อยู่แถวเนี้ย โอ้โหแค่นี้ก็ไวชิบหายวอแล้วนะ ดูเนี่ยเอาวันนี้ปล่อยตาย เฉยเลยโอเคเจอขายมุม สวย2โทเค็นละ เมื่อกี้มาแค่โทเค็นเดียวก็ไวมากนะ ไหนอยู่นี่ หลอกไฟกัน หลอกไฟเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเคเพลงดังหน่อยเพลง คนนี้เขาต้องตัวเสียดมากเลยเนี่ยเก็บมา เก็บมา เพลงดับสักทีดิ เพลง ดับสักที โอเคสวย หมา3โทเค็น <laughs> ผมกูไม่ได้ เดี๋ยววิ่งวนอยู่กับที่คืออะไรเนี่ยคนนี้ โอเคเรียบร้อยนะอย่างนี้ โอเคกดแต่ยากไปทันใช่ไหมเราไวเกินไป <laughs> ผมน่าจะวิ่งเล่นก่อนวิ่งเล่นรีวิวก่อนว่ามันไวขนาดไหนอะโอเคไม่ไปตะขอแหนาละ หมาโอเคโทเค็นเดียวก็ได้ปะ ไวเหมือนกัน เหมือนปั่นปลาเล็กเสร็จแล้วปะเอ้าเสร็จไปแล้วโอ้โหไม่รู้ โอเคมีคนมาช่วยแล้ว แนนซี่อยู่ไหนเอ่ยขอเก็บไปสัก โทเค็น2โทเค็นนี่ไงอยู่นี่โอเคถอยออกมา โอเคขออีกสักโทเค็นหนึ่งแล้วค่อยไปไล่คนอื่นดีกว่า แค่แบบวิ่งเต้นหาคนอะโอเครับสักพักหนึ่งเนาะ ค่อยออกมา โอเคถอยพอละ พอแค่นี้ก็ <laughs> โอ้เดี๋ยวโอเค โอ้โหไวมาก ไวมากๆไวแบบไวจัด ยิ่งกับโผ โคตรสนุกเลย ปั่นไปเนี่ย สวัสดีคุณจิวเลนไทย วะ ไม่พุ่งละตียูได้แหละ โอ้โหได้ไงโทเทมไฟไปแล้วโอเคไม่เป็นไรแค่นี้ก็แค่นี้ เอาทันนะ โอ้โหทันเป็นสปินนะเหมือนเขาวิ่งเก็บสปินด้วยเมื่อกี้ไม่เป็นไรเสียถ่ายมุมฟรีอันนึง ที่มองหลังเป็นนะหลอกก่อน เจนี่ไง เรามีขายมุมนะ เชิงหาเราอะหลายรอบนะแต่เมื่อกี้แล้วเหมือนเจอแนนซี่อยู่ใกล้เนี่ยอยู่ใกล้ฮุกเนี่ย เอาไม่ใช่โอ้โหมองไงเป็น แนนซี่ตายยาก ถอยมาเก็บไข่มุมก่อน สวย โอเคผมดึงเลยได้ไหมเนี่ยโอเคแม่ถ้ามันปล่อยเขาช่วยไปเลยตามนั้นอะ แนนซี่อยู่ไหนเอ่ย ลอยหายเฉยเลย เมื่อกี้ผมแขนตะหอยนะไปนี่ไงวิ่งออกไปไกล อยู่นี่แนนซี่อยู่นี่ สวัสดี <laughs> เอาหาเราผมไม่เก็บละ ที่เห็นเมื่อกี้น่าจะพอใจกันนะ วิ่งไปไปชิบหายอะ มีบูนตรงนี้ก็ว่าเขาแบบ ไม่ออตรงนี้ทำไมกันโอ้โหหิวอย่างไว โอเคไม่ได้ เปิดมาเดี๋ยวคอเด็ด จะช่วยอย่างนี้เลยเหรอ โอเคสวยเก็บขายมุม โอเค สวย ขายมุมวิ่งไปไหน ไว้เขาเล่นกันเลยตอนนี้เหมือนเขาไม่ค่อยมีกระจิตใจในการเล่นกันแล้วเท่าที่ดูนะ เนี่ยจริงๆกดตีลอยไปแล้วเนี่ยโอเคเก็บขายมุมก่อน โอเคผมไม่ตีนะปล่อยฮะ ขอสักโทเค็นหนึ่ง สักโทเค็นหนึ่ง วนปะ เดี๋ยวหาย อ๋อวิ่งออกไปไกลเลยโอเคเขาดึงเขาเด็ดไปแล้ว คือตอนนี้เราแทบจะ confirm ชนะไปนะ โอ้โหโดดหน้าต่างนี่เองเนี่ย ผมขอวิ่งใส่เขาก่อน โอเคสวยให้พอละวิ่งออกไปเลย หา ยิ้มอยู่ไหน ยิ้มอยู่ไหนอ๋อไวเกินคุมไม่ได้ไม่ชนเลยนั้น นี่ไงเจอ คุณจิวเลนไทย จะปั่นต่อปะหรือว่าไงเหมือนจะวน อ๋อฉีกอย่างนี้สวยนะ สนุกนะอย่างนี้ เอาไหนแล้ววะเนี่ย ชนบัวซวยหมด มาตอนนี้ก็ได้พุ่งรัวๆตอนนี้ผมปล่อยเขาวิ่งเล่นมาเกินพอแล้วน่าจะต้องไล่แบบให้เป็นคนก่อน มา ตีไม่ได้แหละ ผมว่านะเขานึกผมโปเว้ย คือไวไวชิบหายอะ <laughs> โอเคเมื่อกี้มือผมไปโดนปุ่มมาโครปรับปกติด้วยแหละ แต่ก็สะบัดได้แหละเคยเห็นจะใบไวขนาดนี้ไหม <laughs> คือมันไวจนผมคุมไม่อยู่อะ ไวมากบ้านใหญ่ปันอยู่ มาโทรแค่เดียวก็น่าจะเกินพอละ โอ้โหพวกนี้วิ่งสวนกระแสทาราโอเคปล่อยจิวน มาไล่น้องแนนซี่ดีกว่า เหมือนจะกำลังไปช่วยเพื่อนมาเขาเก็บขายมุมหน่อย เอ้าไม่ช่วยเหรอ มันจะวนไม้นะ นี่ไง โอเคออกมา ออกมา สวย มาเก็บตัวเคสใหม่อะนี่ไงอยู่นี่ นวกเข้ามาสวัสดี <laughs> โคตรเปิดกรอบ ไปไป โอเค มันจะวนแม่เทพต่อไหม เรียบร้อย โอ้โหจะเบียดจะเบียดใจเย็น เห็นแบบปล่อยนี้ไปไหนแล้วเล่นกันใช่ไหม โอ้โหไม่ได้โอเคเจอขายมุมพังก่อน <laughs> คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะ ตาลายหน่อยนะเพราะว่าผมเล่นแบบ มั่วๆอย่างเงี้ย เอาหาย ไปไหนปะเนี่ย เอาคนนี้ คืออะไรไม่เล่นแล้วเหรอ โอเคไม่เล่นก็ไม่เล่น อยู่เดียวก็มามอบเฉยเลย เอา อ๋อโอเค <laughs> คนนี้ก็มีน้ำใจโดดไปให้ผมเฉยเลย อ๋ออย่าใช้หลัง โอเคเปลี่ยนไขมุมใหม่อะ ตันตู้เหรอ โอเคเก็บไขมุม2 stack พอแล้วปะ โอเคเปลี่ยนไขมุมอะพอละ ค่อยเล่นรอบอื่นก็ได้เดี๋ยวผมไม่ชนหน้าไหลเฉยเลย ได้ยินเสียงมันจะเป็นจิวนะ เอาไหนแล้ววะเนี่ย มาเครื่องมันเหลือ2เครื่องแล้วผมจะ เล่นอย่างนี้ไม่ได้ ออกฝั่งนี้ ไหวนะเพื่อน โอ้โหตายยากหลบได้ยังไงวะนะ เอาจริงถ้าผมเจอช็อตเมื่อกี้หลบไม่ได้อะนะไปชิบหายเลย ลมไม้ โอ้โหคนนี้มันเชิงหนา หลอกไฟมา มูนวอล์กกลับมาเอาหลอกไม่ได้คนนี้มันจะฉีก โอ้โห โอเคเกมยืดเยื้อกันไปละ มาต้องรีบจบมั่งดีกว่า <laughs> คุณกินแล้วไม่ใช่หรอกมาผมเล่นให้สุดเลยผมไม่ไหวละ ผมไม่ติดเล่นเนาะเล่นธรรมดาดีกว่า นานเกินไปละ จบเกมดีกว่าคิดว่าน่าจะเห็นหมดแล้วนะว่า perk มันใช้ยังไงกันอะหลอกไฟมา กลับไปหา เขาเด็ด ปั่นต่อปะ มีคนมาช่วยไหม ไม่ เครื่องปั่นเยอะมากเลยนะ จริงไม่ใช่หรอกผมรู้สึกว่าผม เวียนหัว <laughs> เล่นนานเกินไปละ อ๋อช่วยกันอยู่เดียวโหติดคือโอ้ไม่พุ่งโอเคพุ่งมา มาสวัสดีน้อง โอ้โหไม่ทะลุ ติดคือตรงกิ่งไม้ อ๋อมาเสพบูตรงนี้เองอะเนี่ย แต่ยากไหม อ๋อเขายังเก็บสปินอยู่ ผมจะไม่ปล่อย แนนซี่นะผมขอหาก่อนคือเขาค่อนข้างที่เป็นคนแบบ ห้าวหาญจัดอะผมจะไม่ปล่อยขอพังพูดก่อนนะขอหาก่อน <laughs> เดี๋ยวให้ตัดไปตอนที่หาเจอแล้วกันนะ จนจิวแห้งตายผมก็ยังหาเขาไม่เจอ โอเคหาหลุม ปรับเป็น8,000ละ ยังไงหลุมอยู่นี่สวย <laughs> เจอหลุมก่อนเซอร์ก็โอเคอะ โอเคประตูอยู่ใกล้กันมากนะเราคุมง่ายอยู่เนี่ยอยู่แค่นี้เองอะ ยืนตรงเนี้ยเห็น2ประตูเลย <laughs> มาดีวะ ประตูก็เปิดดี โอ้โห <coughs> จะจบเกมอยู่แล้วก็ยัง จะไปเสกบูนอีกผมว่าคนที่เขาอีโก้จัดเลยอะเหมือนเขาจะไม่ยอมผมเจอตัวจนแบบเวลาหมดอะ <laughs> ผมคิดว่าเขาน่าจะแค้นผีเอาเรื่องนะแค้นประมาณว่าถ้ากูเสียเวลามันก็ต้องเสียเวลาด้วยประมาณนั้นอะโอเค ถ้าเกิดเขาจะปล่อยให้ไอ้ที่ทิมตายก็เป็นเรื่องของเขาแล้วกันนะผมปล่อยเลยตามนั้นนะ แค่นี้ก็สนุกมากแล้วถือว่าได้รีวิว แมงมุมคุ้มนะตอนนี้ได้วิ่งแบบรัวๆคุ้มแทบไม่อยู่ ตามนั้นนะ คือเขาอีโก้เราก็อีโก้เหมือนกันอะ เกมไม่จบสักที หานานจริงอะโอเค โอ้โหคนที่โยนเกมผมว่าเกมนี้ถ้าเกิด เขาไม่โยนเกมนะน่าจะเป็นเกมที่มันมากอะ จะได้เกมที่แบบดูง่ายไปเลยโอเคจีแล้วกันเนาะ
うつむいたこのでことんといたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだよ。焼けたなんだか寂しいお願いなんてもうすぐもっともっとやぶから。